ขอทักทายและก็สวัสดีกับชาวราศีมีนทุกท่าน ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ก็ถือว่าดวงชะตาฟ้าดินได้เปิดนำทางให้ชาวราศีมีนนั้นได้มีโอกาสพบเจอกับสิ่งที่ดีๆ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรคิดทำอะไรในช่วงนี้ ก็จะเป็นโอกาสดีจะมีโชคมีลาภจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จและก็รุ่งเรืองตลอดไป ชาวราศีมีนในช่วงนี้ถือว่าฟ้าดินได้เปิดโอกาสและก็เจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิหรือว่าศาลตายายก็จะนำพาดวงชะตาของท่านนั้นให้พบกับแสงสว่าง จะได้มีความสุขและจะนำครอบครัวของท่านนั้น ไปสู่ความที่เรียกว่าเจริญและรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างนั้นชาวราศีมีนจะเป็นผู้ที่นำทีมหรือว่านำครอบครัวของท่านไปสู่ยังความสุขความเจริญ ท่านจะทำอะไรในเรื่องของการงานในช่วงต่อไปนี้ถือว่าชาวราศีมีนนั้นจะมีโอกาสที่ดีเนื่องด้วยในช่วงของวันที่สิบสี่มิถุนายนนี้จะมีดาวพระศุกร์นั้น จะได้โคจรโยกย้ายเข้าสู่ในราศีเมถุน ชาวราศีมีนทุกท่านก็จะได้รับความกระทบกระเทือนและมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายทางบางท่านหรือว่าบางรายก็อาจจะไปทางที่ดีบางท่านบางรายนั้นอาจจะไปในถึงสิ่งที่ดีบ้างไม่ดีบ้างจะคล้าวคละปะปนกันไปในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมีนนั้นมีทั้งดีและก็มีทั้งที่จะต้องระวังเรามาพูดถึงในเรื่องของการที่เราจะต้องระวังกันบ้างในช่วงนี้ สิ่งที่ชาวราศีมีนนั้นจะมีการที่เรียกว่าระมัดระวังก็ในเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ของชาวราศีมีนนั้น พยายามอย่าใจร้อนจะทำอะไรก็ให้ท่านใจเย็นเข้าไว้ บางสิ่งบางอย่างนั้นก็ ถ้าหากว่ามีเรื่องมีราวอะไรถ้าไม่จำเป็นเราก็อย่าไปใส่ใจหรือว่า ให้ท่านเอาหูไปนาเอาตาไปไล่จะเป็นการดีเรื่องทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นมันก็จะคลี่คลายลงไปได้ถ้าหากว่าเราไม่ใจร้อน ถ้าหากว่าเราเกิดอารมณ์หรือว่าเกิดใจร้อน ในช่วงนี้ก็จะทำให้เรานั้นต้องเดือดร้อน อาจจะต้องมีเรื่องมีราวหรือว่าไปขึ้นโรงขึ้นศาลกันก็ได้ในช่วงนี้ในช่วงที่ชาวราศีมีนที่จะต้องระวังนั้นก็มีอีกหลายอย่าง ในเรื่องของการที่เรียกว่ามรดกตกทอดในช่วงนี้บางคนก็ได้บ้างบางคนก็ไม่ได้บ้างอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ตามภาษาพวกพี่ๆน้องๆอันนี้เราต้องคอยประคับประคองหรือว่าคอย เอาอกเอาใจหรือว่าหันหน้าเข้าปรึกษาหารือกันเรื่องร้ายๆก็จะไม่เกิดขึ้นได้ในเรื่องของมรดกตกทอดนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะทำให้ตัวเราต้องหงุดหงิดหรือว่าวุ่นวาย บางครอบครัวถึงกับมีเรื่องมีราวกันมากมายก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านทำใจเย็นๆเข้าไว้ในเรื่องของ ทรัพย์สินที่เราจะต้องระวังก็คือ อาจจะมีของหายได้ในช่วงนี้ก็ต้องให้ชาวราศีมีนนั้นคอยระมัดระวังเอาไว้ในเรื่องทรัพย์สินเงินทองอาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมท่านในช่วงนี้บางคนก็อยากจะได้เงินทองเอาไปลงทุนบางท่านก็อยากจะได้เอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวอีกต่างหากโดยมากก็จะเป็นเพื่อนๆหรือว่าพี่น้องของเรานั่นเองก็ขอให้ชาวราศีมีนนั้น จงตั้งใจหรือว่าประคับประคองระวังตัวเองให้ดีในช่วงนี้ ในช่วงของวันที่สิบสี่ที่ดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ราศีเมถุน ท่านก็จะต้องระวังอีกอย่างในเรื่องของคนอาจจะมาหลอกลวงท่านในช่วงนี้บางทีหรือว่าบางคนนั้นอยู่เฉยๆก็อาจจะโดนหลอกให้เสียตังค์ก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของคนแปลกหน้าอีกต่างหากในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดมีบุตรมีหลานหรือว่ามีพี่น้องที่เรียกว่า วัยรุ่นให้ท่านคอยดูแลเขาบ้างในช่วงนี้บางท่านหรือว่าบางครอบครัวอาจจะนำเอาเรื่องเอาราวเข้ามาหาตัวเราเราก็อาจจะต้องเสียเงินโดยใช่เหตุ ต้องให้คอยระมัดระวังไว้ในช่วงนี้ ชาวราศีมีนในช่วงที่ดีก็มีในช่วงของวันที่สิบห้า มิถุนายนนี้ดาวพระอาทิตย์ก็จะโคจรเข้าสู่ราศีเมถุนอีกเช่นเดียวกันจะทำให้ ชาวราศีนี้มีนนี้มี ความรุ่งเรืองและมี ดวงชะตาที่แข็งแกร่งในช่วงนี้ท่านจะทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จทางนั้นชาวราศีมีนบางท่านชอบค้าขายอันนี้ก็ถือว่าโอเค ท่านจะเปิดร้านที่ไหนก็จะมีลูกค้าเข้ามาช่วยกันอุดหนุนอย่างมากมายการค้าการขายนั่นก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองและจะมีการขยับขยายกิจการต่อไปอีกจากหนึ่งร้านให้เป็นสองล้านสามล้านได้อีกในช่วงต่อไปนี้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมีนนั้นจะมีโชคมีลาภอีกแต่หากบางท่านนั้นอาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของชาวราศีมีนก็ถือว่าในเรื่องเงินทองในช่วงต่อไปนี้ท่านก็จะไม่ติดขัด ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น ชาวราศีมีนทุกท่าน สำหรับในช่วงของวันที่สิบห้าที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมถุนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดกับชาวราศีมีนได้ในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักก็อีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าชาวราศีมีนยังไม่ได้แต่งงานท่านก็อาจจะได้แต่งงานในช่วงนี้บางคนคบกันมานาน แถมยังดูใจกันอยู่ในช่วงนั้นแต่มาช่วงต่อไปนี้ท่านอาจจะได้สละโสดหรืออาจจะได้แต่งงานได้ร่วมอยู่ด้วยกันก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมีนมีแต่ดวงดีที่จะบังเกิดขึ้นในช่วงของวันที่สิบห้า ซึ่งเป็นดาวพระอาทิตย์นั้นได้โคจรเข้าสู่ในราศีเมถุนจึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดความสำเร็จ ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการเกษตรกร ท่านก็จะได้ผลผลิตอีกเช่นเดียวกันท่านลงทุนอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นกำไรงอกเงยมาหาตัวท่านในช่วงนี้ชาวราศีมีนทุกท่านถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับรับราชการในช่วงนี้ก็จะถือว่างานของท่านนั้นดำเนินไปได้ด้วยดีบางท่านนั้นอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งอีกต่างหากบางท่านที่ดวงไม่ค่อยดีอาจจะโดนย้ายงานหรือว่าย้ายไปงาน ที่อื่นอาจจะไปได้งานดีอีกแต่หากก็เป็นไปได้บางท่านก็ทำงานอยู่เป็นประจำก็จะมีความดีเจ้านายก็จะมีความสนใจรักใคร่บางคนบางท่านนั้นก็อาจจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้เลื่อนเงินเดือนอีกต่างหากถือว่าชาวราศีมีนในช่วงของเดือนนี้จะไม่มีการตกอับจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จในเรื่องของคนรักก็อยู่เคียงข้าง จะทำอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ ท่านก็จะให้กำลังใจไม่ว่าเราจะทำอะไร บางทีบางครั้งไปทำงานไกลเขาก็อุตส่าห์ให้กำลังใจกับตัวเราก็ถือว่าชาวราศีมีนในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีดวงดาวต่างๆนั้นเข้ามาเสริมดวงชะตาของท่านให้แข็งแกร่งและยั่งยืนถาวร ในเรื่องของการกินการอยู่ในช่วงนี้ภายในครอบครัวของชาวราศีมีนก็สมบูรณ์ท่านจะกินอะไรอยากจะทำอะไรในช่วงนี้จะได้เป็นผลสำเร็จทั้งนั้น บางท่านบางรายอาจจะต้องออกเดินทางไปต่างจังหวัดก็มีในช่วงนี้ก็เพราะว่าในเรื่องการงานบางคนก็ไปได้งานใหม่ๆหรือว่าบางท่านนั้น ก็โดนย้ายไปทำงานที่อื่นแต่ก็ถือว่าไม่มีอุปสรรคอะไรกับชาวราศีมีนก็ถือว่ายังเป็นโอกาสทองของชาวราศีมีนอยู่ในช่วงนี้ในเรื่องการเงินก็ถือว่าโอเค ไม่มีการขาดตกบกพร่อง บางครั้งบางท่านนั้นถ้าหากว่าเงินทองไม่พอหรือว่าเงินทอง ขาดมือในช่วงนี้ ท่านจะเอ่ยปากกับใครก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านคอยประคับประคองให้ท่านได้มีใช้มีกินอยู่ตลอดในช่วงนี้ถ้าหากว่าเรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง ในช่วงนี้ก็ถือว่าในช่วงฤดูฝนอาจจะต้องคอยระวังอาจจะมีการเป็นหวัดหรือว่าเป็นไข้เจ็บคอปวดหัวกลั้นเนื้อกลั้นตัว บางท่านก็เจ็บโน่นเจ็บนี่ปวดแข้งปวดขาอันนี้ก็เป็นของธรรมดาก็ขอให้ชาวราศีมีนนั้น ระวังเนื้อระวังตัวในเรื่องของการเจ็บป่วยกันบ้างในช่วงนี้สำหรับท่านที่สูงอายุ ก็ขอให้ระวังโรคประจำตัวอาจจะกำเริบเกิดขึ้นได้อาทิเช่นปวดแข้งปวดขาความดันหรือว่าไขมันเบาหวานอันนี้ก็ให้ท่านระวังเอาไว้ ในช่วงนี้ในเรื่องอุบัติเหตุนั้นก็ไม่มีอะไรถ้าหากว่าเราไม่ไปทางเหนือทางใต้ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้าหากว่าเราใช้รถใช้ถนนเราก็อย่าประมาททุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมีนทุกท่าน สรุปโดยรวมก็อยู่ในจุดที่ดีการเงินการงาน ความรักและก็โชคลาภก็จะเป็นผลสำเร็จในช่วงนี้ถ้าหากว่าผ่าน เดือนมิถุนาพอเข้าเดือนกรกฎาความเจริญรุ่งเรืองและความมั่นคงของชาวราศีมีนนั้นก็จะเพิ่มทวีขึ้นไปอีกเพราะว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดี ท่านฟังกันแล้ว ในคลิปของเรานี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดี